ไว้ชีวิตด้วยเถอะ
ถึงเวลาอาหารเย็น
สวรรค์และโลกเปิดออก ธรรมชาติเงียบสงัด ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
สวรรค์และโลกเปิดออก ธรรมชาติเงียบสงัด ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง เทพเจ้าแห่งไฟและน้ำต่างแก่งแย่งช่วงชิง สวรรค์และโลกต่างวุ่นวาย
จริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เจ้าพวกโง่เขลาฉันกล้าฝ่าฝืนลิขิตสวรรค์
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย
ใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมะ แจกชิปกระจาย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
เจ้าพวกโง่เขลารวบรวมทุกสรรพสิ่งเสียกำหนดโลกใหม่อีกครั้ง ลูกแก้วดิน รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่งแห่งทั่วโลกใหม่อีกครั้ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่า ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่งกำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
มังกรซ่อนกาย
ลูกแก้วลม รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่งกำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
ฟอร์มหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
มังกรซ่อนกาย
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
แก้วล่อมังกรคู่
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
มังกรสายฟ้าพิโรธมังกรซ่อนกาย
จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว
เจ้าร้ายกาจมาก
มังกรซ่อนกาย
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
ตอนท่านจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว เป็นมวยเหมือนกันนี่หว่า เจ้าแห่งยอดนักสู้
เจ้าร้ายกาจมาก
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง